มื้อนี้ก็มาซื้อกับข้าวบ้านเชียง มาพ้อแม่ค้าญาติพี่น้องกัน
ใส่แมสก่อน
มีขนมหลายสิ่งหลายอย่าง แม่ค้ากำลังสิยำบักม่วงกิน มันแม่ค้าคนหนึ่งยิ้มปุ้ยยิ้มปุ้ย ของบ้านเชียงมีแต่ของถูกๆ ก็
ใส่ไก่นำเพิ่นนำแน่
มีแม่ค้าขายไก่พร้อม ซื้อไก่นำแม่ค้านี่แหละ ผู้ใดสนใจก็มาซื้อนี่ก็ได้เด้อจ้า เอฟซี มีขนมหวานถูกๆ ทั้งนั้น
นี่ไก่แม่ไข่
นี่แม่ค้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแม่ค้า เปิดเบิ่งเจ้าของเด้อบัดนี้ มีขนมหวานเยอะแยะเลย มีกิลงกิลีด
อันนี้แมงจีซอนกัน แมงจีซอน อันนี้
จ้ะ แมงจีซอนจ้ะ มีไก่แม่ไข่ โอ้ เยอะแยะ มีหน่อมงหน่อไม้ มีบักม่วง มีพริก ของอีสานบ้านเฮา หากินแบบนี้แหละจ้ะ ใครสิบ่เป็นโควิด อยู่กรุงเทพฯ มันมีแต่โควิด ฝั่งนี้ก็มี มีไก่คือกัน แม่ค้าก็หลาย ตลาดบ้านเชียงจ้ะ ของบ้านเชียงถูกๆ ทั้งนั้นจ้ะ บ่แพง มีผงมีพริก อีหยัง ของหวานก็ ของหวาน 5 ถุง 20 ว่าซั่น
ถุงละ 10 บาท
เพิ่นรู้จักเพิ่นละ 5 ถุง 20 นะ 5 ถุง 20 บาทนะ ไม่ใช่ <laughs> 20 นะ 5 ถุง 20 บาท แม่ค้ายิ้มปุยปุย มีรถเก่าก็บอกเด้อ มอเตอร์ไซค์ห้าง
มอเตอร์ไซค์ห้าง
อันลูกเต้าผู้ใดก็อยากเห็นแม่ก็บ่ได้จ้า ยิ้มปุยยิ้มปุยอยู่นี่ล่ะ ติดตามช่องป้าแอน ชาแนลแล้วจ้า มีร้านขายนงขายเนื้อ ของหวาน หลายสิ่งหลายอย่าง หลายสิ่งหลายอย่าง เจ้านี่เนาะ คักเนาะ ขายดีบ่ ถอดหน้ากากได้ไหม ไปเปิดให้หลานเบิ่งไป แม่ก็ได้อยู่นี่เด้อ
ขายดีค่ะ ขาย
เออ ขายดีจ้า
จะยำมะม่วง
ไง ยำมะม่วง ขนมก็ขายถูกๆ ไม่แพง มีหลายอย่างจ้ะ ไปซื้อเนื้อนำกันเด้อ ครึ่งโลเท่าใดวันนี้
140
ฮะ
อ้วน 100 ก็ได้ 200 ก็ได้
เอาสอง
150 ก็ได้
เอา 150 เนาะ นั่นนะจ้า ของถูกๆ ทั้งนั้น แม่ค้า ไปใส่ละเงินทอน เดี๋ยวเอาเงินทอนไปซื้อกัน เงินไปใส่น้อง ซื้อไปไว้ 150 แม่นบ่เพิ่นขาย
โลละ 350
ฮะ
โลละ 350
เฮาซื้อเท่าใดก็ได้บ่
150 ก็ได้
ติ ซื้อ150ก็ได้ติ เขาเจ้าสิขายบ่ล่ะฮะ
ขาย
นี่จ้ะ
ขาย
ได้ไก่แล้วจ้ะไก่ นั่นจ้ะ ผู้ใด FC อยู่แถวบ้านเชียงก็มาซื้อเด้อจ้าตลาดบ้านเชียงขายบ่แพงขายถูกๆจ้ะ
จ้า
ไปซื้อเนื้อก่อน มีนุงมีเนื้อ ซื้อเนื้อหน่อย150จ้า
เอาชุดลาบไหมคะ
จ้าจ้า เนื้อนี่ก็ไม่ขายแพงนะ FC ถูกๆบ้านเชียงผู้สาวบ้านเชียงมีแต่ผู้งามๆเด้อ
ขายบ่แพงค่ะขายอยู่
เนื้อแดดเดียวก็มีจ้ะ
แดดเดียวก็มี500 ค่ะ 500
สะอาดกว่ากรุงเทพอีกนะ แมงวันไม่มีเหมือนกรุงเทพเด้ กรุงเทพมีแมงวงแมงวันเด้ นี่ไม่มีแมงวันนะ
แนวไหลมัน
บ่สกปรกได้จ้ะสะอาด
สะอาดค่ะสะอาด
แม่ค้ากับผู้งาม
งามแม่ค้ากับผู้งามเว้ากับมวน
จ้าสาวบ้านเชียงมีแต่ผู้งามๆเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
วันเชียงมีแต่ผู้งาม เอา 150 บาท
จ้าเอา150จ้าใส่เอาเงินวางไว้สละให้เมื่อกี้นี่
เอาให้แล้วเอาให้แล้วเอาให้
ให้แล้วแม่นบ่
จ้า เอาลงกระป๋องแล้ว ยังไกลไปอีกที่เก่าอยู่
ไก่กระแถมไปรถ
แถมไปโรดเด้ออัน
จ้านี่ได้จ้าผู้ใดก็ได้
แถมเด้อค่ะแถม
แถมจ้าแถมพร้อม FC อยู่ใส่ก็มาซื้อได้จ้า ไม่แพง
เนื้อบ้านเชียงนี่อ
นี่
อกเนื้อสวย
บ้านเชียงจะพูดเหมือนคนเหนือนะเชียงใหม่นะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่จ้า จ้า มีมงมีหมูมีพงมีผักหลายอย่าง มาตลาดก็ได้สองอย่าง ลืมซื้อหอมเดี๋ยวซื้อหอมก่อน หอมมัดเท่าไหร่ อ่ะ เอาตะไคร้ด้วย ตะไคร้
ใช้ปกติแม่เป็นคนขาย
เอาแบบไหน แบบไหนก็ได้เอามา
5 บาท
จ้าจ้าจ้า เนี่ย
15 บาท
แม่ค้าเขาก็ขายประมาณเนี้ย เนี่ยแม่ค้า ตลาดบ้านเชียงคนเยอะ มีมะเขือเทศด้วย ขอบคุณมากจ้า ไอ้ตรงนี้เขาก็ขายปลาหมึก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ป้าแอน ชาแนล ไม่ได้กล้องมา <laughs> เดี๋ยวจะไปขึ้นรถก่อน รถจอดอยู่ตรงนู้นรถ มรดกโลกบ้านเชียง วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรกินหลายอย่าง แค่นี้นะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า